สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตอบคำถามสั้นๆกันอีกเช่นเคยนะคะ ระหว่างทะเบียนบ้านไทยกับใบเกิดไทยหรือสูติบัตรไทยเนี่ยเราต้องทำอะไรก่อน กรณีที่เราคลอดบุตรอยู่ต่างประเทศ ในส่วนนี้นะคะเพื่อนของเราอาศัยอยู่ประเทศนอร์เวย์วันนี้PaNokNorway มาเคลียร์ข้อสงสัยนะคะสำหรับคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศนอร์เวย์นะคะ เมื่อเราคลอดบุตร เราต้องติดต่อสถานทูตไทยที่ออสโลนะคะ เพื่อทำการแจ้งเกิดบุตรในระบบไทย และเมื่อเราแจ้งเกิดให้บุตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่สถานทูตไทยที่ออสโลนะคะ เราก็จะได้ใบเกิดไทยให้ลูกของเราเนาะ และหลังจากนั้นเราก็นำสูสูติบัตรไทยฉบับนี้นะคะ ไปแจ้งชื่อลูกเข้าทะเบียนบ้านไทยในอันดับต่อไป และเมื่อลูกของเราอายุครบ เจ็ด ปีบริบูรณ์นะคะ ผู้ปกครองต้องพาลูกไปทำบัตร